ใหญ่ที่หนึ่ง การส่งเสริมการลงทุนเพื่อสร้างแลนด์มาร์คใหม่ๆทางธุรกิจให้กับคนกรุงเทพให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม เช่นการจัดงานระดับอาเซียน การพัฒนาศูนย์แสดงสินค้า การจัดงานสตาร์ทอัพในระดับโลกที่มีการจัดงานธุรกิจส่งเสริมสตาร์ทอัพให้เกิดขึ้นได้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ออกบูธแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นนี่คืออีกหนึ่งนโยบายที่พรรคประชากรไทยตั้งใจที่จะทำให้เกิดความยิ่งใหญ่ทางธุรกิจในกรุงเทพมหานคร ใหญ่ที่สอง สร้างสตาร์ทอัพฮับ ส่งเสริมการจัดสำนักงานเปิดโอกาสให้คนมีพื้นที่ใช้สอยทางธุรกิจ ที่ราคาไม่แพง รวมถึงเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนความรู้ของกลุ่มคนสตาร์ทอัพนานาชาติผู้ประกอบการที่เข้า pitch ธุรกิจของตนเองกับผู้ที่เชี่ยวชาญสามารถติดต่อประสานงานได้ตลอดทั้งปีและเชื่อมต่อกับนักลงทุนระดับโลก เราต้องมีสังคมธุรกิจใหม่ๆของโลก ตัวอย่างเช่น Y Combinator ที่ Silicon Valley ในสหรัฐอเมริกา และนำพาสตาร์ทอัพไทยไปถึงระดับโลก ใหญ่ที่สาม ส่งเสริมศูนย์กลางสินค้าแห่งกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือ Wholesale Center ให้กระจายสินค้าการค้าขายศูนย์แสดงสินค้าที่รองรับการสั่งซื้อแบบ dropship จากทั่วโลก พัฒนาระบบกระจายสินค้าแบบใหม่ที่ทันสมัยไม่แพ้ใครในโลก ไม่ใช่แค่การฝากขายในแต่ละแพลตฟอร์มรายใหญ่ๆ เงินกระจายออกต่างประเทศครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เราก็สามารถที่จะทำเงินกลับเข้ามาสู่กรุงเทพมหานครได้มหาศาลอย่างแน่นอน ใหญ่ที่สี่ ส่งเสริมศูนย์กลางสินทรัพย์ดิจิทัลแห่งกรุงเทพมหานคร เป็นแหล่งรวมของผู้ที่สนใจ ผู้ลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลระดับประเทศและนานาชาติ ปัจจุบันมีมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล และผู้ผลิตก็ยังอยู่ในกรุงเทพมหานครทั้งสิ้น มีถึงหลักล้านคน ไม่ว่าจะเป็นนักเทรด ผู้ผลิตงานศิลปะดีๆ ก็ยังสามารถที่จะเข้าไปขายอยู่ในบล็อกเชนที่เราเรียกว่า เอ็น เอฟ ที มีคนผลิตเก่งๆ แบบ DeFi สินทรัพย์ดิจิตอลไม่ได้เกี่ยวกับเงินดิจิตอลเท่านั้น แต่เป็นโลกใหม่ของคนกรุงเทพมหานคร เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีพรสวรรค์ ตัวอย่างเช่น มีเด็กคนหนึ่งวาดรูปแล้วนำไปขายใน เอ็น เอฟ ที ก็มีต่างชาติมาซื้อ เห็นไหมครับ อยู่ที่ไหนก็สามารถทำรายได้อย่างงามให้กับตนเองได้ อยู่ที่ทำเป็นและทำได้จริง ใหญ่ที่ห้า ส่งเสริมศูนย์กลางธนาคารนานาชาติแห่งกรุงเทพมหานคร ให้เป็นแหล่งรวมของธนาคารและการเงินนานาชาติ ให้สตาร์ทอัพได้ เพราะปัจจุบันประเทศไทยมีนักลงทุนน้อยรายมาก ที่สนับสนุนและมักจะสนับสนุนเฉพาะโมเดลธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหลักของตนเองเท่านั้น ที่เรียกว่า Corporate Venture Capitalist แต่เราต้องผลักดันให้นักธุรกิจรุ่นใหม่ที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ได้แจ้งเกิดโดยพัฒนาสตาร์ทอัพในไทย แต่ขยายความสำเร็จไปในระดับโลก ใหญ่ที่ หก ส่งเสริมศูนย์กลางตลาดแรงงานดิจิตอลแห่งกรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์แรงงานด้าน online marketing สำหรับผู้จ้างงานจากทั่วโลก ในประเทศอเมริกาและยุโรปจ้างคนในฟิลิปปินส์และอินเดียเป็น call center แทนบริษัทอื่นๆในประเทศตนเองมาช้านาน เราก็ทำได้ไม่ใช่แค่การเป็น call center แต่ทำงานอื่นๆ เช่นงานกราฟิก งานการตลาดออนไลน์อื่นๆ เพราะคนไทยทำได้ดีและมีคุณภาพต้นทุนต่ำ เพราะงานแบบนี้สามารถนั่งทำงานที่ไหนจากที่บ้านก็ได้ หรือที่เราเรียกว่า Remote Work หรือ Work from Home ช่วยสร้างรายได้ให้กับผู้ที่อยู่บ้าน ลดปัญหาการว่างงาน เราทำได้เพราะเราจะผลิตบุคลากรผ่านการเรียนออนไลน์ที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้ ใหญ่ที่เจ็ด ส่งเสริมให้กรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์กลางแห่งความบันเทิงของโลก เราต้องมีแพลตฟอร์มข้อมูลให้นักท่องเที่ยวโดยละเอียด ปัจจุบันแต่ละแหล่งท่องเที่ยวจะมีเว็บไซต์หรือมี Facebook เป็นของตนเอง ซึ่งมีข้อมูลไม่อัปเดต ไม่มีรายละเอียด ไม่รวมศูนย์ เราจะทำแพลตฟอร์มศูนย์กลางแห่งความบันเทิงโลก Bangkok Entertainment of the World จะมีข้อมูลตั้งแต่นักดนตรี นักแสดงและสถานที่บันเทิง เวลาค่าใช้จ่าย การรักษาความปลอดภัยต่างๆ เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปดูได้อย่างสมบูรณ์ และสบายใจที่จะมาเที่ยวกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งความบันเทิงของโลก ทุกท่านครับ ถ้าท่านต้องการผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่มีความตั้งใจและตั้งมั่นในการทำงาน สิ่งที่สำคัญผู้ว่ากรุงเทพมหานครทุกวันนี้จะต้องทำงานเป็น จะต้องเข้าถึงปัญหา สามารถมองวิชั่นในการทำงานได้ตลอดเวลา อย่าลืมครับ ผมกฤตชัย พยอมแย้ม ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร หมายเลข ยี่สิบเก้า พรรคประชากรไทย ประชากรกรุงเทพคือประชากรไทย ประชากรไทยคือประชากรโลก ประชากรไทยต้องล้ำหน้ากว่าประชากรโลก ฝากไว้ครับ เบอร์ ยี่สิบเก้า ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร